อันนี้ไหนไหนไหนก็ไหนไหนแต่เรื่องพวกอนิเมะรีเมคช่วงนี้กันครับเพราะว่ารันมาประกาศไปแล้วแหละว่า
อืม
โอ้รันมาผมตอนไอเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ประกาศคนร้องเพลงเปิดแล้วผมรู้ว่ามันจะเอาเพลงเก่ามา
เรา ใช่ใช่ผมก็คิดเหมือนกันว่าคือเพลง
โหมึงมาท่าแบบโอ้โห teaser มึงเก่ามากเลย
เออเอออันนี้ผมว่าคุณบอลพูดไปแล้วแต่แวะนิดนึงแล้วกันว่า
เออ
รันมาอันหนึ่งคือผมซื้อหวยกันไว้ว่า
อืม
ผมซื้อหวยไว้ว่ามันกะมาขายคนแก่โดยเฉพาะเลยแหละว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันตั้งใจไม่ขายคนใหม่
อืม
อืม
เลย
อืม
แต่ว่าพอบอกประกาศนักร้องมาก็งงๆนิดนึงแบบเอาเผื่อขายเหรอ
เออแต่
เผื่อขายเหรออ่ะ
ไม่รู้แต่ผมว่าเพลงปิดแม่งเขาผมว่าเพลงปิดผมใช้นักพากย์
เออ ผมงง
cover เพลงเก่าอะ
ผมก็คิดว่าเพลงปิดใช้ภาค cover เพลงเก่า
หยำเลย
อืม คือ
มันมาซะเบอร์ขนาดนี้แล้ว
แต่ในแก๊ปที่ว่าผมตกใจนิดหน่อยที่ว่าแบบเรานึกว่าจะใช้แมปป้าหรือเดวิดใช่ไหมในการ
อ่าฮะฮะ
อืม
ที่แบบว่า keep detail
อืม
เดิมๆของที่ดีของลายเส้นมังงะแต่ว่าพอมาแมปป้า
อืม อืม
ปรากฏมาแมปป้าแล้วทรงนี้ก็เลยแบบ art direction ใช้เลือกได้
แปลกมาก
น่าสนใจดีนะถ้าพูดอย่างสุภาพ
จริงจริงแปลกมาก
อืม
มีความแบบ เลือกใช้ art direction ไป mood นี้เหรอแปลกดีแฮะแต่มันไม่ได้ออกมาแย่นะแค่แบบ
อืม
เออ
mood นี้เหรอวะ
คือรามูเราเพิ่งเห็นนั่นไงเราเพิ่งเห็นมุมกล้องใหม่มุมกล้องแบบตีความใหม่อะ
อืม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 
รันมาคือมึงแบบยกมุมกล้องเก่ามาใช้เลยแล้วก็ตีแล้วก็ปรับให้มันใหม่ขึ้นนิดเดียวอ่ะ
รวมถึงภาพ Key Visual อันเนี้ยคือผมไปกด
เออ
Key Visual มาจากพวกเว็บญี่ปุ่นตรงใช่ไหมคือหาไซส์ใหญ่สุดแล้วก็คือ
เออเออ อืม
มึงตั้งใจทำภาพให้มัน มีความเป็น 480p เหรอ
เออโอ้โห
คือภาพหาใหญ่สุดแล้วคือเราก็คิดว่ารู้สึกได้ว่า Key Visual ตั้งใจทำภาพให้มันไม่ชัดอะ
อืม
นิดหนึ่งมั้งอืม
มีเหมือนใส่ฟิลเตอร์ทีวีนิดนึงอะ
อ่าอ่าใช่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 
ซึ่งเราก็เลยแบบเอ๊ะงั้นเป้าประสงค์อันนี้คือขายคนแก่ 100% เลยเนาะ
อืม
เออ
คือที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรว่า เราเห็นหลายเรื่องมาแล้วอย่างซามูไรพเนจรเราไปดูในโรงมาแล้วก็ไปนั่งดูอนิเมะพอสมควร
โอ้นี่แต่ว่าอันนั้นจับเด็กใหม่ชัดเจนถ้าดูเพลงเปิดเพลงปิดนะ
ใช่คือ แล้วผมพูดได้ว่า ด้อมเก่าที่ไปดูอนิเมะตัวใหม่ก็โกรธ เราเข้าใจ
<laughs>
เราเข้าใจมันมีจังหวะมันมีจังหวะกำกับที่ไม่ดีเยอะ
เออ
อ่าฮะฮะฮะ
อืม
แล้วซีซั่น2มันประกาศแล้วว่ามันเป็นผู้กำกับคือแบบ <laughs> รู้เลยนะ
นะ
อืม
แต่ผมเห็นชาวเน็ตแบบมันเป็นอะไรมากอะรันมาร่างหญิงผมชมพูวะ ผม ก็โอเคนะ
ทำไมเหรอคำว่ามีอะไรมากหมายถึงอะไรเหรอ
เฮ้ยอันนี้
หมายถึงว่าแบบเอ้ยทำไมไม่สีแดงอะไรเงี้ยแต่ผมแบบว่าเอ้าก็
ครึ่งนึงผมเข้าใจว่ะ
อ๋อ
ผมว่าพอเขา
ครึ่งนึงผมเข้าใจว่ะ
mood and tone เขามาเป็นพาสเทลขึ้นสีแดงมันก็ต้องเป็นสีชมพูสิวะถูกเปล่าวะผมก็เลยแบบเออ
โอ้ แค่นี้ยัง แค่นี้ยังประหลาดใจผมว่าน่าจะมีเรื่องอะไรประหลาดใจยิ่งกว่านี้ <laughs> ถ้ารันมานะ
ไม่ คือ ผมเข้าใจ two way นะคืออันนึงคืออันนี้ช่วยไม่ได้พอมันเป็นเรื่อง
อืม อืม
nostalgia แล้วคือเราติดภาพ
เออ
รันม่าผมสีแดง
อ๋อผมสีแดงอ๋อโอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่า แต่ว่ามันมีอีกอันที่จริงๆอันนี้คนเราคิดว่าคนไม่ได้คุยเยอะ
อืม
merchandise รันม่ามันยังขายอยู่นะมึง
โอ้
merchandise เก่าอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ๊ะแต่รันมาอาจารย์รูบิโกะลงศพลงผลทรงลงทรงผมสีนี้ป่ะปกติ
อาจารย์ลูมิโกะลงสีแบบอาจารย์ อารากิครับ
เออ
<chuckles> เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนอ๋
เรื่อยๆ
ใช่ใช่มีทั้ง
อไปเรื่อยๆโอเค
ว่า ผมจำได้ว่ามีสีดำก็มีถูกป่ะ
เออ
มีใช่มีเพราะว่า
แล้วก็สีที่แบบเล่นเป็นแบบสี two-tone ก็มีเออ
ก็มีครับก็มีคืออาจารย์ลูมิโกะโดยเฉพาะไอ้ตัวมังงะเวอร์ชันที่ตีพิมพ์ใหม่ก่อนอนิเมะออกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มีทั้งผมดำมีทั้งผมพาสเทลมีทั้งผมแดงซึ่งก็แบบ
อ่า อ่า
ชิบหาย
เออแล้ว
ชิบหายคือในแง่นี้หมายถึงว่างั้นจะบอกว่าอาจารย์ไม่เคยลงสีนี้ไม่ได้
อืมใช่แกลงทุกสี
เนาะ
แล้วถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณโกรธผมรันมามึงดูแชมพูข้างหลังนะ
<laughs>
มีคำถามเยอะกว่านั้นอีก
อืม
เออนะ
เรา
จริง
เราเลยรู้สึกเราเข้าใจคนที่ไม่โอเคเพราะว่าภาพจำมันเป็นแบบนึง
อืม
แต่ข้อสองคือเราเข้าใจในเชิง business ที่ว่าเราว่า คือรันม่ามันคุณอาจจะรู้สึกว่ารันม่ามัน
โอ้โหพอเกิดดูนอสตาเจียดูรันมาเหมาะนั่นสุดๆแล้วพอผมมั่นใจว่ามันจะไม่ปรับอะไรเลย
อืมอืม
พล็อตผมคิดว่าปรับนิดหน่อยเพราะว่าผมคิดว่ามันมี
เออ
อืม
ตัวนึงที่หายไปแล้วคือไอ้หมอข้างบ้านนะกูว่าหายชัวร์
เออเออว่ะ เออว่ะไม่เห็นจริง
เพราะว่าใน
อืม
โดนตัดทิ้ง
มังงะมันก็มึงมีบทตอนเริ่มกับตอนจบ
แค่นิดเดียวเออ
จะมีทำไม กูว่าตัดชัวร์กับ
อืม
อืม
แต่ไม่อีกการหนึ่งคือ รันม่าของมัน merchandise มันออกเรื่อยๆนะคือมันอาจจะดูไม่เยอะเหมือนอีวาไม่เยอะเหมือนเฟส
อืม อืม
แต่มันออกนะเว้ยแล้วดังนั้นเราเข้าใจว่าถ้าจะออกสินค้าใหม่เพื่อไม่ให้ทับลายสินค้าเก่า
อืม
ก็แก้สีผมอะเป็นอันนึง
อืมอืม
อืมใช่คุณดากอนบอกไม่รู้สึกแปลกผมก็ไม่รู้สึกแปลกนะ ผมว่ามันเหมือนต้นฉบับเดะซะขนาดนั้น
มัน มีคนเคืองพี่มันมีคนเคือง
เออโดนมีคนเคืองใช่งงเหมือนกัน
เราเข้าใจคนเคืองและเดี๋ยวนะมันมีอันนึงอันนี้ถ้าแวะไปแตะคอนเสิร์ต
เออ
อนิเมะซิมโฟนีอนิเมะนิดนึงเราแปลกใจมากที่ไม่มีคนทักเว้ย
เออ
อืม
ว่า
ว่าตอนเล่นเพลง Rayearth อ่ะเขาเอา key visual ตัวที่ทำ Blu-ray มาขึ้น
อ
อืม
ืม
ซึ่ง เราจำได้ว่าตอนเราทำข่าวอันนั้น อ่านข่าวอันนั้นคือ animator ไปเอา key visual คนเดิมมาเขียนแหละ
โอ
อืม้
แต่มันเขียนเมื่อ20ปีผ่านมาเว้ยเส้นเขาโมเอะขึ้น
อ
อ่าฮะ
ไม่มีใครทักเลยเว้ยว่ารูปมันโมเอะขึ้น
ืม
อืม
มันมีเรื่องของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยที่
อืม
อืม
เดี๋ยวมึงรอดูว่าเดี๋ยวอันรีเมคมันจะโมเอะขึ้นขนาดไหน
ก็เนี่ยคือก่อนหน้านี้สัปดาห์หนึ่งผมคุยกับมาจินจังเรื่องเนื้อเรื่องว่าจะอยากให้เป็นยังไงเว้ยคือผมอยากให้มันผมกับมาจินจังเห็นอย่างหนึ่งอยากให้มันปรับนิดนึง ไม่ต้องเหมือนหมดก็ได้แต่รัดมาพังทลายไปหมดแล้วคือแม่งมาเหมือนเดิมชัวร์ไม่ต้องปรับไม่ปรับเลยเลย
เออเออใช่ใช่ใช่ผมว่ามันมาอย่างเงี้ย
เออ
มัน
เออแต่เลยเหลือเลเอิร์ธอะที่บอกว่าเฮ้ย
รันว่าผม
นิดนึงเหอะ
เออ
เรียกว่า
กูอยากเห็นประชากรกูอยากเห็นประชากรเซฟิโร่มันเป็นประชากรยังไงวะ
<laughs> คือเรเอิร์ธอะผมเฮียผมสึกติ่งแข้งได้เบอร์หนึ่งผมเลยอ่านมาหน่อย
เออ คราวนี้ถึงเลือกเรื่องนี้มาคุยกับ คุณอัพไง
ได้ได้โอเคกันไว้อันหนึ่งคือ Rayearth จริงๆมันต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่า
เออ เออ
Rayearth ตอนนู้นนะครับมันเป็นงานที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง
เออ
CLAMP กับตัวNHK มั้งหรือทีวีโตเกียวว่าตอนนั้นที่ฉายอ่ะคือ
อืม อืม น่าจะ NHK NHK
อืมอืม
กับ TMS กับ TMS ที่ทำอนิเมะซึ่ง TMS แม่งก็ประกาศว่าทำน่าจะเป็น
อืม
TMS แหละที่ทำเหมือนเดิม
อืม
ไม่รู้จะไปจ้างใครไหม
อืม
อืม
แล้วมันมีแล้วเราพูดกันแฟร์ๆนะเวอร์ชันที่ดีกว่าคือเวอร์ชันอนิเมะ
อืม อืม อืมใช่
เพราะว่ามังงะ ตอนจบ มันแอบปาหมอน
อืม
อืม
เพราะว่า
ใช่
ในการพัฒนาจริงๆมันคือโดนพัฒนามาว่าคือเขียนขนานกันเหมือนซากุระแหละคือเขียนขนานกันเพื่อให้มังงะอนิเมะจบใกล้ๆกันแต่ว่า
อืม อืม อืมแต่ก็อันเรื่องนั้นเหมือนกันคืออนิเมะละเอียดกว่าเหมือนกันอืม
มันมีข้อแรกคือเนื่องจากมังงะมันนำไปก่อน
อืม
อ๋อ
มังงะมันเข้าองค์ที่2เร็วมันก็เลยเขียนไปว่ามีแค่ชาวต่างโลกแล้วก็มาตุ๊บๆๆกันแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าในอันนั้นเราเคยอ่านเจอบทสัมภาษณ์หนึ่งที่บอกว่า TMS กับ NHK มาสะกิดว่ามึงอะคะทำไมครับ ทุกคนมีตัวร้ายมีคู่ปรับหมด และเป็นผัว <laughs> ขอโทษอันนี้ของโอมิกับฟูอ่ะคุณมีคู่
อืม
อ่า
ปรับ
ครับ
ที่เป็น next husband ของคุณ
อืม
อ่าอ่าใช่ใช่เออ
ฮิคารุไม่มี
อ่าไม่มีจนจนถึง
ในมังงะฮิคารุไม่มีแล้วเขาก็เลยต้องจบว่าอ้าวไม่มีเหรอ
อืม
ก็เลยออกแบบโนวาในอนิเมะ
อืมใช
แล้วเป็นอนิเมะ
่
exclusive
อ๋อ
อืม
โนวาไม่มีในอนิในมังงะ
ที่ ผมพูดกับบาจินจังไปอะที่บอกว่าเป็นฮิคารุร่างมืดอะไอ้นั่นอะโนวาเออ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นฝั่งผู้กำกับอนิเมะคือบอกว่าเราต้องการ
เออ
conflict ที่มันเคลียร์กว่านี้
อืม
แล้วมันก็ทำให้เห็นว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็อันนี้ก็กลับไปเรื่องเมื่อกี้ที่คุยกันว่าบางครั้งงานมันดีเพราะโปรดิวเซอร์มันสุมหัวกันนะเว้ยอันไหนที่เตะตัดขาได้ต้องเตะอันไหนที่ต้องเสริมได้ต้องเสริมอ่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วอันเนี้ยเราก็เลยเข้าใจว่าถ้าจะรีเมค มันสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่านั้น ถ้ามันประกาศไปแล้วมันไม่ใช่ถ้า
อืม
มันเหลือ26ตอนได้ไหมวะ
อืมเอออันนี้ถ้าน่าสน
แล้วก็ไอ้ช่วงแรกที่มันเป็นแบบ RPG มากๆเล็มไปหน่อยนึง
อืม ไอ้พวกที่มีไอ้สัตว์ประหลาดประจำสัปดาห์ตัดทิ้งได้เลยมั้ง
อืม
<laughs> เล็มไปหน่อยนึง
เออ
คือเดินเรื่องแบบเกือบจะมังงะก็ได้แต่เรื่องโนวาอย่าตัด
อืมไอ้นั้นไม่ควรตัด
โนวาเป็นเรื่องที่ดีกับ
อืม
เสียเวลาให้กับอันนี้ถ้าผมไม่รู้ผมมองแบบเดียวกันว่า
อืม
จริงๆเรื่องชาวเซฟิโลอ่ะ
เออ
เอาเท่าเดิมก็ได้นะ แต
อืม่ น้อยไปหน่อยเปล่า
ตัวหมายถึงว่าเท่าเดิมหมายถึงว่าตัว main เท่าเดิมมีราชครูเคฟอะไรพวกนี้เท่าเดิม
อ๋อ เออ
แต่โชว์ความเป็นหมู่บ้านนิดนึงไหมว่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเปเซียมานั่งอยู่กลางป่าแล้วตีดาบประหลาดป่ะ
อืมอืม
เออประหลาดประหลาดมากแบบ
<laughs> นั่นแหละที่คิดเหมือนกัน
ประหลาดป่ะ
เออเหมือนลุย dungeon อยู่แล้วก็โอ้นี่มีจุดรับ
เออ
quest อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็แวะอะไรเงี้ยว่าอืม
คือเราเข้าใจว่าตอนนั้นคือแคมป์โดนโจทย์เรื่อง RPG แหละ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วมันก็เลยดีไซน์มาแบบ RPG มากๆก็มีแบบแก้หน่อยนึงไหมกับอีกอันคือโชว์เมพไปเลยคือไม่ใช่แบบว่าโอ้คือโลกนี้มันกระจอกมากมันเลยจำเป็นต้องเรียกคนอื่นมาโกเมงเนี้ย
อืม อืม
คือไม่เพราะว่าอันนั้นคือในอนิเมะมันค่อยโชว์ซีซั่น2แบบอ๋อราชครูเคฟมันกลาง AT Field ได้ดีว่าเก่งดีว่า
อืม
ขอบคุณนะที่โชว์
อืม
อันนี้ก็คือแบบโชว์ไหมแบบ มึงคือกูก็อยากปราบแต่กูมีเหตุที่ทำให้ปราบไม่ได้ก็คือโชว์ความชาวบ้านขึ้นมาเหมือนตอนที่มึงโชว์ในครึ่งหลังแหละ
อืมอืม
ก็โชว์ไปดิ แล้วก็เล็มอันที่ไม่จำเป็นทิ้งก็แบบมันต้อง แล้วก็อาจจะเพิ่มแบบ ทำไมต้องรีบ มันมี time limit นะช่วยรีบไปหน่อย
อืม อืม
เพราะว่าใน เราคิดว่าไอ ของเดิม50ตอน20ตอนแรกมันรายสัปดาห์ไป
อืมอืม
อืมใช่
แล้ว30ตอนหลังมันรายสัปดาห์ยิ่งกว่า
มันดูเป็นเรื่องว่ะ
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มันมาตีเราเข้าใจได้ว่าโอ้โอ้โอ้มีต่างโลกมาแต่แบบ
<chuckles> เออ เออ
ต่างโลกมาคือ week นี้แนะนำโลก A
อ๋อใช่ทีละหนึ่งวีคจริง
week นี้แนะนำโลก B week นี้แนะนำโลก
เออ
C คือในมังงะมันรีบกว่านั้นเพราะว่ามังงะเป็นรายเดือน
เออมันมาพร้อมกันสามตัว
มันมาพร้อมกันเว้ยแล้วคือแบบ
เออต่างคนต่างแยกไปตี
ต่างแยกไปตีแล้วก็แบบอ๋อทำไม กูเหนื่อยจังเลยโอ้โหก็มึงดูที่เขาตีกับที่มึงมาดิมันก็ต้องเหนื่อยแหละก็เอานะเล็มออกแล้วก็
<chuckles> เออ
make sense ขึ้นแล้วก็ถ้าให้ดีคือเอาโนวามาเพิ่มที่แบบว่าระหว่างที่พวกมึงตีๆอยู่โนวาไม่ไปแจมทุกคน
อืม อื
โคตรมัน
ม
แล้วมันเราคิดว่ามันจะดีขึ้นนะแต่ มันมีอีกอันที่เราพูดไปในที่ส่วนตัวว่า
อืม
แต่เราเชื่อว่าทุกอันรีเมคอ่ะมันจะไม่มีทางดังเท่าเดิมนะมันจะ ดังในกลุ่ม
อืม
แฟนดอมที่เขาอยากดูอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เราดูจากลามูเนี่ยแหละคือลามูมันมีเวรกรรมนิดนึงคือมันคาชิโร่ด้วย
อืมอืม
หาดูยากชิบหายหาดูยากชิบหายสำหรับคนนอกอเมริกา
อืม
แปลว่า
แต่พอ
ไดตุยแดงเวทมนต์คือปาฏิหาริย์จะพูดอย่างนี้
ไดโชคดีในหลายๆอันคือผมเชื่ออย่างหนึ่งเว้ย
อืม
คาชิโร่เห็นชื่อแล้วแบบ เอ๊ะ เรื่องนี้จะมีคนดูเหรอครับ
<laughs> จริงจริงตอนแรกก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ไม่ exclusive แล้วกันครับแล้วมันเลยกลายมันได้ฉายวงกว้างมากๆแล้วทุกคนและเราชอบที่แบบไอ้เหี้ย
เออแล้วเสือกสนุก
reaction ใดที่แบบเอาว่ามันต้องเป็นตัวร้ายแน่เลย คือแบบไอเด็กเป็นไงล่ะไอเด็กไอหนูเป็นไงล่ะมึงเจอดักแล้ว
<laughs> <chuckles> อืม
คือมันมีคนดูเยอะมันก็จะเกิด word of mouth เยอะแล้วก็กลายว่าไดมันเป็นการ์ตูนที่คนแบบเฮ้ย
อืม
ถึงถ้าในกลุ่มเด็กยุคใหม่อาจจะคุยว่าแบบ อวานต้องเป็นตัวร้ายก็เป็นโจ๊ก
อืม
ที่คนแก่ <laughs> ยืนกอดอกอยู่หรือ
<laughs> อืม
ทรงมันดาบพิฆาตอสูรจังเลย
อืม
มันมีคนพูดอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าแบบ
อ๋อ
คนแก่แบบเป็นไงล่ะไอ้หนูความจำยังไงล่ะยืนกอดอกอยู่หลัง
อืม <chuckles> ความจำ
นะ
แต่ว่าลามูอ่ะมันมีเวรกรรมที่ว่าจริงๆเราเชื่อว่างานมันไม่ได้แย่มากแล้วมันตัด
อืมอุ้ยงานดีแต่มัน
ใช่งานดีมากแต่แล้ว
งานแย่แต่งานไม่ได้แย่แต่งานมันยาก <chuckles>
งานมันยากแล้วมันตัด part ที่มัน problematic ของตัวละครไปที่มันจะมีความลามกกว่านี้ก็
อืม อืม
tone down ลงให้หมด
อืม อืม
แต่มึงฉายคันชิโร่กูยังหาที่ดูไม่ได้เลยเมื่อไหร่จะลง Netflix อะพูดได้แค่เนี้ย
จริงเออก็ต้องรอ Netflix อย่างเดียวอะ
แต่ว่ารันมาประกาศมาแล้วว่า Netflix เราก็เลยคิดว่า
ฟิกก็นั่นเลย
Word of Mouth เดี๋ยวคงโดนพูดเยอะหน่อยแต่
เออแล้วก็ทิศทางชัดเจนชัดเจน
รวมถึงอีกอันว่าเดี๋ยวมัน อันนี้คือที่คนแก่ที่เพจเรือนชอบแซะว่าแบบ
เออ
ก็รันมาเล่นทุกอย่างไปแล้วที่ ชาวเน็ตอยากให้เล่น
อืม
ความเท่าเทียมของผู้หญิงผู้หญิง strong ไม่ได้เหรอ
อ๋อ โอ้
มึงเห็นอากาเนะไหม มึงมองความ strong เสาหักของโมริรันนะอากาเนะมาก่อน
อืม
อ่าอ่าอ่า
หรือแบบผู้หญิงจะเป็นตัวเองไม่ได้เหรอผู้หญิงจะลุยจีบผู้ชายไม่ได้เหรอ
โอ้โห
คุณเห็นโคดาจิที่อยู่ทางซ้ายนั่นไหม
ยันจำปูเลยเหรอคุณ
เขามา จำปูก็มีหรือแบบอูเคียวคือแบบผู้หญิงจะแมนไม่ได้เหรอ
อืม
มึงดูอูเคียวกูนะ
อืม
ทุกคนมี
โอเค
เอาคิดว่ามันจะมีกระแสที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันครึ่งนึงก็ทันสมัย
อืม
แต่อีกครึ่งนึงต้องยอมรับนะมันเก่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
เราคิดว่ามันจะมี word of mouth แบบนี้แต่มันก็คงเราคิดว่ามันคงไปไม่ได้แมสถึงโจโจ้อ่ะคือโจโจ้มันคือขึ้น new high อ่ะ
เอาแล้วเอาเลยครับเพจบางเพจครับเอาเลยครับรันมา
โจ
woke woke รันมา woke woke แล้วว่า
<laughs>
woke รับไม่ได้โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่เพจ
ไม่
ไม่เพจเรือนเขาเล่นเพจเรือนเขาเล่นไปก่อนแล้วแบบอยากได้เรื่อง
ก็ต้องแบบ
woke รันมาทำไปแล้วทุกอย่าง
เออน่าไม่มันต้อง
ถ้ามันไม่ลดโทนฮับโปไซลงนะมึงเอ้ย
ไม่แต่ฮับโพไซมันก็ผมคิดว่าถ้าฮับโพไซมันเล่าว่าสุดท้ายทุกครั้งฮับโพไซก็โดนตีน่ะ
เออแต่โหดนะ
อืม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 
แต่ใช่ฮับโพไซไปสุดจริงโดย
โหดศาสตร์
เฉพาะตรงคูริสโกะเลยแบบ
อืม
ฮับโพไซมึง
<laughs>
มึง
ถ้าไม่ลดโทนนะมึงตรงนั้นสนุก
ไม่แต่โอเคแต่วนกลับมาก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะแมสแต่ว่าคงไม่ใช่ในสิ่งที่โจโจ้ทำได้โจโจ้น่าจะเป็นปาฏิหาริย์
อืม
โจโจมันเป็นลัทธิอีก
มากๆ ไม่ผมมองในแง่ว่าคือโจโจ้มันมีเรื่องที่แบบว่าพอมันยาวและเก่าคนก็ไม่กล้าไปดูใช่ป่ะแต่พออนิเมะแล้วแบบอ้าวมันเบียวขนาดนี้เหรอใช่
มัน
อ่าอ่าใช่ใช่
คือโจโจ้เนี่ยคือพอประมาณแล้วจะเป็นกลุ่มส่วนคือส่วนใหญ่มันจะเคยดูถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีคนอย่างคุยเรื่องการ์ตูนอย่างเนี้ยถ้าเกิดทั้งกลุ่ม10คนเนี่ย
อืม
สมมติว่าสัก8คนนะเคยดูอ่ะ มันก็จะมีคำถามตลอดว่าเอ้ยมึงเคยดูโจโจ้ป่ะแล้วมันอย่างนี้ทุกกลุ่ม มันคือลัทธิอย่างหนึ่งอะโจโจ้อะผมว่า
ไม่ ผมมองในแง่นี้ว่าเราไม่ได้มองเฉพาะในแง่คือถ้าคุยในเพื่อนโอตาเดียวบอกไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งตอนเราพูดอย่างชื่นชมนะพวกมึงแม่งเขี้ยวตันกันทุกคนเนี่ยเหี้ยมึงรู้แหละว่ากูจะคุยอะไรไอ้สัตว์แต่ว่าถ้า
เออ เออ
<laughs>
ผมมองในแง่มักเกิลหรือว่า
โจโจ้ครับ
นิวโอตะ
อ่า
คือพวกที่
เออนิวโอตะนะ
โอตะปัจจุบันบอกว่า ไออย่างคุณตู่ซาติสที่เขาบอกเนี่ยเพื่อนแต่ก่อนชอบด่าว่าตู่ซาติสก็แบบเป็นโอตะเว้ยเพราะแบบคอสเพย์อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้โอตะ
อืม
deep นะเขาโอตะแบบ ระดับหนึ่งเฉยๆ
อืม
เขาบอกว่าตอนนี้เพื่อนทุกคนเบียวกว่าเขา
อืม <laughs>
เราพูดถึงกลุ่มคนเพื่อนทุกคนที่เบียวเขาที่มาสตาร์ทที่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ย
อืม
อ๋อ
แล้วแบบว่าคุณเป็นเด็ก90ที่คุณรู้จักเด็ก90เด็ก2000ที่รู้จักการ์ตูนเหล่านี้คือรู้จักชื่อแต่คุณไม่เคยดู
อืม
อื
อืม
มเออมุมนั้นก็มี
และแน่นอนคืออีลามูเนี่ย อีกคนกลุ่มดีฟแบบแม้แต่กูเองเด็ก90 2000มันเก่ากว่ากู กูก็ไม่เคยดู
อืม อืม
กูก็เลยไม่กระหายกระเฮี้ยนมันกลุ่มที่โอตามาก่อนมันก็เลยไม่กระเฮี้ยนกระหือรือมากเพราะดูหาดูยาก
อืม
อืม
แต่ที่เราพูดถึงโจโจ้คือแบบอีเด็ก90ดูมาเยอะแล้วแต่แบบ
อืม
เฮ้ยเรื่องนี้ทำอนิเมะด้วยเหรอจำได้ว่าเคยอยู่ในบูมอ่ะแล้วจำได้แบบเล่มมันเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ทำอนิเมะแล้วดีจังจะได้ไม่ต้องอ่านแล้ว
อืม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 
และใช่ทุกคนก็เข้าลัทธิ
เนาะ
<chuckles> ที่โจโจ้
ผมไม่ค้าน คือพอเข้าไปแล้วแบบ ทำไมมึงสู้ไปแล้วมึงต้องบรรยายไปด้วย ไม่เข้าใจเหรอโจโจ้มันเป็นอย่างนี้แหละจะอธิบายแค่เนี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายพอดูไปเรื่อยอ๋อเฮ้ยภาคไหน
อืม
อันนี้เราพาคือเรามีเพื่อนนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยดูโจโจ้เว้ยแล้วผัวเขาเป่าหูให้ดู
อืม เอา
แล้วเขาก็มาดูเว้ยแล้วเขาดูแบบ พี่ โจโจ้เป็นการ์ตูนแก๊กซีเรียสเหรอเนี่ย
<laughs>
อืม
คือจากตอนแรกที่แบบไม่เข้าใจว่าแบบ ทำไมมันจะต้องมีตัวละครออกมาบรรยายว่าทำไม อย่างไอตอนดีโอกระเด็นแล้วทำไมดีโอแบบอะไรกันเนี่ยนี่มันแรงไม่ใช่มนุษย์เลย ทำไมมึงต้องบรรยายวะจนภาคหลังแบบ ทำไมภาคนี้ไม่มีตัวบรรยายเลยวะ เข้าลัทธิไปแล้ว
อ่าฮะฮะฮะ
พูดถึง พูดถึงพวกคุณแก็บอย่างนี้นะมันมีผมไปดู ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง มันจะเขาเล่นเกมแบบแล้วจะมีน้องชายคนหนึ่งแต่อันนี้จะแปลกหน่อยคือพี่ชายจะอายุตอนนี้ถ้าเกิดปีนี้จะอายุประมาณ20น้องชาย18
อืม อืม
แต่เคสนี้จะแปลกเพราะน้องชายเคยอ่านรันมาแล้วพี่ชายไม่เคยอ่าน
อ่าอ่า
เอาพี่ชายก็ถามว่าเอ้ยเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะน้องชาย ในไลฟ์ฟังอยู่น้องชายบอกอ๋อนี่พระเอกจะเป็นอย่างนี้คือ พระเอกเนี่ยพอโดนน้ำ
น้ำเย็น
เย็นจะเป็นผู้หญิงใช่ป่ะแล้วเป็นน้ำร้อนเป็นผู้ชายเนี่ย พระเอกนางตัวเอกมันแปลงร่างได้พี่มันเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ไอพี่ชายมันฟังปุ๊บบอกอ๋อเดี๋ยวนี้มึงเป็นแนวนี้เองเหรอ <laughs>
<laughs>
โคตรเหี้ย
ไม่นะคุณ มันไม่ใช่แบบนั้นถึงมันจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ
ถ้าเกิด
อืม
ถ้ามันเล่าแค่นั้นก็คิดไปแบบนั้น
อืม
เข้าใจไม่แล้วจริงๆคือ ผมจำไม่ได้วันน่าจะเคยเห็นสมัยก่อนแบบมีคุยอะไรนะคุยพล็อตการ์ตูนแล้วแบบคุยพล็อตรันมาคือคุยพล็อตจริงๆแล้วก็แบบ ก็จะมีคนที่ไม่เคยอ่านแล้วก็แบบ แน่ใจนะว่ามึงคุยพล็อตการ์ตูนที่ ออกเมื่อตอนนู้นน่ะ199 1 1980 1990น่ะ
การ์ตูนปกติแน่นะ
จริงๆ จริงๆการ์ตูนปกติจริง
<laughs>
ปกติจริงๆแค่มันมีอะไรไม่ปกติเยอะแค่นั้นเอง
ชอบมากเลย
ครับ
ประมาณนี้พอหอมปาก
ประมาณนี้
ครับผม
หอมคอ
โอเคก็นะ
จ้ะ